สวัสดีครับสมาชิกทุกท่าน วันนี้พ่อใหญ่มหานำเอา พระ สมเด็จวัดระฆัง องค์นี้เป็นองค์ครู ของพ่อใหญ่มหานะครับ เรียกว่า เป็นอาจารย์ใหญ่ สำหรับเอาไว้ให้ศึกษา เป็นแนวทางในการดูเนื้อ มวลสารพระสมเด็จ องค์นี้เรียกว่า ผิวดินดิบนะครับ เพื่อนๆดู เราจะเห็นว่า ด้านใน ซอกแขนเนี่ย ไม่เรียบตึงเลยนะ เนี่ยท่านจะม้วนเข้าไปด้านในเห็นไหมครับ ม้วนเข้าไปด้านในนะครับ ด้านนี้ก็ม้วนเข้าไปด้านใน นะครับ สังเกตดีๆช่วงรักแร้เนี่ย ด้านขวาเราซ้ายของพระที่พระมหาชี้อยู่ตรงนี้ จะยกสูงขึ้น พองามนะครับ ไม่สูงมากนะ ส่วนไหล่เรามักจะพูดว่าสมเด็จวัดระฆังนี่ไหล่ตก นะก็เป็นบางบล็อกพิมพ์นะเพื่อนๆไม่แน่เสมอไปนะครับ อันนี้พ่อใหญ่มหาได้คุยกับ ผู้ใหญ่ในวงการที่ท่านมีความรู้ความเชี่ยวชาญ ก็อย่างว่าเลยครับเราก็ต้องอ้างอิง ครูบาอาจารย์นะครับเราไม่ได้ ดูแคลนไม่ได้ลบหลู่ ศิษย์มีครูก็เหมือนงูมีพิษนะครับ <laughs> ศิษย์สารพัดครูก็เหมือนงูสารพัดพิษ พ่อใหญ่มหาไม่ได้ยกตนหรือว่าไม่ได้โอ้อวดว่าตัวเองรู้ นะครับ เราทำตัวให้เหมือนแก้วที่ยังไม่เต็มน้ำนะครับ ภาชนะที่ยังไม่เต็มน้ำ รอที่จะรับน้ำได้อยู่ตลอดเวลา ก็เหมือนกับ ดิน ชนิดต่างๆมวลสารพวกดินโป่งเหลืองหินศิลาสกุลหินแร่ทองนะครับ ดินโป่งเหลืองดินเจ็ดป่าดินเจ็ดท่าดินเจ็ดสาดินหลักเมืองผงพุทธคุณผงมหาราชผงปัตมังผงอิติเจผงตรีนิสิงเห หรือมวลสารที่เราไม่เคยเจอนี่หลากหลายชนิดนะเพื่อนๆ หรือแม้กระทั่งบล็อกพิมพ์ไม่ใช่แค่เจ็ดบล็อกพิมพ์ตามที่ พวกสายพาณิชย์เขาพูดกันมีเป็นร้อยๆบางท่านบอกว่าถึง300กว่าบล็อกพิมพ์ บางครั้งนี่ชาวบ้านเขาทำบล็อกพิมพ์มาเอง นำมวลสารมาเองก็มีนะเพื่อนๆมาให้หลวงปู่เราเนี่ย เปิดเนตรแล้วก็แผ่เมตตากันเลยนั่นแหละครับคือถ้าเราทำตัวให้เหมือนภาชนะที่ยังไม่เต็มน้ำเนี่ย รอเปิดรับความรู้ใหม่ๆอยู่เสมอเราก็จะได้พอกพูนนะเพื่อนๆ เอาตามนี้นะครับดังนั้นพ่อใหญ่มหาเนี่ยจึง บอกตั้งแต่แรกๆนะว่า ฝ่ายอนุรักษ์ฝ่ายศึกษาสะสมนะ เนี่ยเพื่อนๆดูมวลสารเขานะครับนี่ ดูมวลสารดูพระอุระดูเป็นเม็ดเนี่ยดูความฉ่ำหรือแม้กระทั่งที่บอกว่า ไหลไม่ได้ตกเสมอไปอันนี้ก็เป็นเรื่องจริงดังกล่าวมาข้างต้นเมื่อกี้นี้นะ คือไหลนี่ตั้งฉากก็มีนะอย่างนี้เลยก็มีนะเพื่อนๆอย่างเงี้ยเหมือนองค์ลุงพุทธนะ องค์ลุงพุทธ นะที่เราเห็นไหลนี่ตั้งฉากเลยนะเพื่อนๆเห็นไหมครับ ลำดับต้นๆเราก็จะเห็นว่าไหลตกทั้งสองข้าง พอมาระดับกลางก็ไหลตั้งฉากเลย บางทีพอมาในยุคปลายเนี่ย บางครั้งนี่ ข้อแขนตรงนี้กิ่วก็มีนะ เหมือนเราเล่นกล้ามเลยนะตรงเนี้ย ไหลบางครั้งไหลทางด้านขวามือเราสร้างผ้านี้ยกเฉียงขึ้นก็มี เห็นไหมครับเพื่อนๆนะเอาตามนี้นะครับ เราดูพระพักนี่เป็นข้าวหลามตัดเลยเนี่ยเห็นไหมครับบล็อกพิมพ์ของช่างหลวงวิจารณ์ แล้วก็นี่แหละครับโบราณท่านว่า ซุ้มระฆังนี่ม้วนเข้าไปด้านในนี่เห็นไหมครับ ซุ้มระฆังนี่ม้วนเข้าไปด้านในเลยนะ สวยไหมครับเพื่อนๆนี่ เนี่ยลักษณะหวายผาซีกเนี่ย ลักษณะหวายผาซีกเพื่อนๆเห็นไหมครับ นี่แหละโบราณท่านว่าลักษณะหวายผาซีกนะ ดูซุ้มระฆัง เนี่ยพ่อใหญ่มหาจึงจัดให้องค์นี้เป็นองค์ครูนะ เนี่ย เนื้อนี่ ฉ่ำนุ่มนวลตา เอาง่ายๆนะครับเพื่อนๆ เพื่อนๆจับสมเด็จองค์ไหนที่เพื่อนๆจับอยู่ตอนนี้มันนุ่มมันนวลมันสบายตามันฉ่ำ แท้แน่นอน จบไม่ต้องพูดเยอะนะครับ ถ้าเพื่อนๆเข้าใจนะครับ เพื่อนๆที่ดูของพ่อใหญ่มหาอยู่เนี่ย องค์ไหนที่เพื่อนจับมาแล้วเนี่ยมันนิ่มมันนวลมันฉ่ำมันสบายตามันแบบ มันไม่น่าใช่ของเลียนแบบมันไม่น่าใช่ของเก๊มันไม่น่าใช่ของปลอม ดูมวลสารดูความเก่าดูก็เป็นธรรมชาติแล้วนี่มันใช่เลยนั่นแหละคือใช่ครับ <laughs> นะ เบื้องต้นของเราเนี่ย ต้องเอาให้จบที่ตัวเรานะเพื่อนๆ พระพุทธเจ้าท่านก็บอกว่า ธรรมใดเกิดแต่เหตุนะ พระตถาคต ตัดถึงเหตุ การเกิดนั้นและการดับไปของเหตุนั้น พระมหาสมณะมีปกติกล่าวอย่างนี้เห็นไหมเพื่อนๆเยธัมมาเหตุบัพพวาเตสังเหตุงตถาคโตเตสัญจะนิโรโธจะเอวังวาทีมหาสมโณ นั่นแหละ ทำใดเกิดแต่เหตุ พระตถาคตตัดเหตุและความดับเหตุนั้นนะ นั่นหมายความว่า ท่านจับองค์ไหนขึ้นมาเนี่ย ท่านอย่าเอาองค์ที่ท่าน อย่าง เราก็รู้อยู่ว่าพ่อให้ใช่ไหมองค์เนี้ยพ่อก็เคยบอกว่าปู่ให้พ่อพ่อให้เราอย่างเงี้ย แล้ว พ่อไม่โกหกเราหรอกครับ เอาเป็นว่าประมาณว่าเหมือนสมมติว่า10 กว่าปีอยู่กับเราพระองค์เนี้ย แล้วอยู่กับพ่ออีกกี่ปีแล้วอยู่กับคุณปู่อีกกี่ปี เห็นไหมครับเพื่อนๆนี่คือมันเหตุมันนะ อยู่ๆเพื่อนๆเอาไปให้ใครก็ไม่รู้ดู ไม่รู้จักไม่คุ้นเคยเห็นนั่งอยู่ตามแผงพระเห็นนั่งอยู่ตามห้าง ไปให้เขาส่องไว้ให้เขาจับ แล้วเขาบอกว่าเก๊ปลอมเลียนแบบ จิตตกเลย เอาออกจากคอเลย เนี่ยมันไม่จบเห็นไหมเพื่อนๆ เหมือนสมาชิกท่านหนึ่งท่านบอกว่าท่านมีหลวงพ่อเงินเหรียญหลวงพ่อเงิน รุ่นหนึ่งบางคลาน เขาเรียกว่าจัมโบ้ใหญ่อะเพื่อนๆคงรู้เนาะ มีสร้างแน่นอนคนพื้นที่รู้จักดี นะ สมัยหลวงปู่เป็นคนสร้าง เรารู้ แต่เนื่องจากว่าพวกพาณิชย์เขาไม่เล่นกัน พวกพาณิชย์พวกขายพระเขาไม่เล่นกัน เขาไม่เคยเล่นกันเขาไม่เคยเห็นเขาเคยปั่นแต่ของเขาที่มีมาแล้วเนี่ยอยู่ๆจะให้เขามาปั่นองค์จัมโบ้ใหญ่จอบใหญ่มันก็ ไม่เอา เขาก็เลยบอกว่าเจ๊ ไม่นิยม แต่ว่าสมาชิกท่านนี้ท่านบอกว่าเนี่ย จำได้ว่าปู่ให้พ่อพ่อให้เรา สวยงามถามพระมหามาพระมหาบอกว่าแท้แน่นอนมีการสร้างแน่นอนหลวงพ่อเงิน จัมโบ้จอบใหญ่รุ่นหนึ่งบางคลานเนี่ย นะ เนี่ยกรณีอย่างนี้นะ เราต้องรู้อยู่ที่ตัวเรา นะเพื่อนๆมีสมเด็จดังกล่าวมาเนี่ยจิตตกเลยถอดออกจากคอเลย เห็นไหมมันคือมันไม่ได้จบ มันไม่ได้จบที่เราต้องมันจบที่เรา นะ มันมีเหตุมีผลเสมอนะครับ ดังนั้น เราก็อย่าไปคิดว่าสมเด็จแท้ต้องขายได้10 ล้านเหมือนเขา นั่นแหละคือเราไปคิดตรงนั้นครับ การที่จะขายได้10 ล้าน20 ล้าน25 ล้านดังเป็นข่าวเนี่ย มันไม่ใช่ง่ายๆนะเพื่อนๆ พระแท้นี่ไม่ได้จำเป็นว่าต้องขายได้มากขนาดนั้น นะการที่เขาขายได้ขนาดนั้นน่ะเขาจะต้องเป็นการลงทุนเขาจะต้องเป็นการเจ็บเขาจะต้องเป็นการรู้จักคุ้นเคยกันมาก่อนในเจ้าของพระกับเจ้าของเงินที่จะซื้อขายกัน มันต้องมีที่มาที่ไปนะเพื่อนๆเข้าใจไหมครับนี่คือการตลาดเป็นเชิงเป็นกลยุทธ์ คอนเทนต์ในการนำเสนอนะ เอาตามนี้ ดังนั้นองค์นี้ที่พ่อเหียมหาให้ดูเนี่ยองค์นี้แท้แน่นอน จึงจัดให้เป็นองค์ครูนะ จัดให้เป็นองค์ครูของพ่อเหียมหาเพื่อนๆดูสิครับดูเนื้อ ดูเนื้อ ดูรอยยุบดูรอยแยก นะดูรอยแตกของเขาเนี่ยเห็นไหมเพื่อนๆ ดูเส้นซุ้มระฆังเนี่ยเม็ดดำเห็นไหมครับ เส้นซุ้มระฆังเนี่ย อันที่จริงองค์นี้พ่อใหญ่มหาเนี่ยอยู่ใน กรอบทอง หนึ่งในจุดเป็นจภาคีของพ่อใหญ่มหาเลยนะ แต่ว่านำออกมาให้ท่านได้ดูเนี่ยเพื่อนๆดูนะครับ เห็นไหมครับ ดูช่วงแขนนะ เห็นไหมครับนี่ดูช่วงแขนท่านข้างในเห็นไหมครับ อย่างเงี้ย เพื่อนๆคงเคยเห็นพระสมเด็จของพวกเซียนทั้งหลายเจ้าของพระที่เป็นพุทธพาณิชย์ที่เขาขายพระบนห้างกันน่ะ คงเคยเห็นสีสันวรรณะอย่างนี้มาแล้วนะครับ เขานิยมสีสันวรรณะอย่างนี้แหละครับนี่ ดูรอยแตกของเขาสิครับ ดูรอยแตกดูเส้นบังคับพิมพ์ เนี่ยเห็นไหมครับเนื้อจะปิ้นเข้ามาด้านในเลยนะครับเส้นบังคับพิมพ์เนี่ย เห็นไหมครับ เส้นบังคับพิมพ์ปิ้นเข้ามาด้านในเลยดูด้านหลัง นี่แหละเพื่อนๆดูด้านหลังรอยหนอนด้นอ่ะ เหมือนเขาบอกว่าเหมือนปลายเข็มจิ้มลงอ่ะเนี่ย เหมือนปลายเข็มจิ้มลงเนื้อพระเห็นไหมเพื่อนๆเนี่ยอย่างนี้เลยนะครับ นี่แหละรอยปูไตเห็นไหมครับรอยปูไตเนี่ยเลือนลางบางๆเนี่ยรอยปูไตนะครับ เนี่ยขอบข้างก็ปริแยกเพื่อนๆดูนะครับนี่ ขอบข้างปริแยก เป็นแบบนี้ขอบข้างปริแยก ท่านอยากเห็นด้านข้างนะมาดูด้านข้างกัน นี่คือด้านข้างนะครับ เนี่ยคราบแคลไซต์เห็นไหมครับอนาโคไนขึ้นสีขาวโพลนเลยนะ เพื่อนๆเห็นเม็ดดำไหมครับ เม็ดดำฝังอยู่ในเนื้อพระนะครับเนี่ย รอยหนอนด้นบ่อน้ำตารอยปูไตนี่ชัดเจน เนี่ยเราเรียกว่าเม็ดพระธาตุเห็นไหมครับเนี่ย เม็ดดำ เม็ดพระธาตุ อันนี้เราดูด้านข้างนะเพื่อนๆให้ดูด้านข้าง ดูด้านข้าง เพื่อนๆดูเม็ดพระธาตุ เห็นไหมครับ นี่ความฉ่ำนวล เราดูทุกจุดนะครับ เนี่ยเพื่อนๆดูเม็ดแดงไหมครับ เนี่ยเม็ดแดงนี่เขา ฝังอยู่ด้านในเลยนะ เนี่ย เห็นไหมครับ รอบขอบเม็ดแดงนี่เหมือนกับมีคราบแคลไซต์อนาโกไนต์ขึ้นปกคลุมเลย ดูความงามของท่านนะครับดูเม็ดพระธาตุเม็ดใหญ่มากนะครับ นี่คือดูกันแบบใกล้ๆนะ เพื่อนๆดูเนื้อด้านในเห็นไหมครับ ม้วนเข้าไปด้านในเลยนะเนี่ยเห็นไหมครับด้านในซอกรักแร้นะครับ ดูกันอย่างนี้นะครับจะดูมุมไหนก็เหมือนกันนะพระแท้นะครับนี่ ดูความฉ่ำดูสิครับเพื่อนๆดูซอกรักแร้ดูด้านในเนื้อพระแท้นะครับ เนี่ยดูเม็ดแดงเม็ดดำดูความฉ่ำเนี่ยเพื่อนๆนี่คือพระพักตร์ท่านนะครับ นี่คือพระพักตร์ ดูความฉ่ำ ดูความฉ่ำดูความนวล ดูความฉ่ำดูความนวลของท่าน ดูซุ้มระฆัง ดูแล้วสบายตาถูกต้องไหมเพื่อนๆเนี่ยดูพระแท้เขา องค์นี้ เป็นองค์ประจำกายของพ่อใหญ่มหานะครับ ดูเนื้อท่านสิครับอย่างเงี้ย เนี่ยเพื่อนๆดูสิครับดูเม็ดดำเม็ดเนี้ย ดูเม็ดดำเม็ดนี้แล้วก็มีเนี่ยรอบขอบของแคลไซต์อนาคอนไนขึ้นปกคลุมเลย เห็นไหมครับ เนี่ยเม็ดดำแล้วก็เป็นสนิมน้ำสนิมเหล็กเกิดขึ้นอย่างเงี้ย งดงามฉ่ำนวลตา ดูแล้วนี่ไม่อยากวางนะเพื่อนๆเนี่ยดูด้านหลังก็ได้นะครับเนี่ย ดูด้านหลังดูรอยหนอนด้นดิครับ รอยหนอนด้นรอยปูไตนี่โอ้โหแบบ เนี่ยดูเม็ดแดงเม็ดดำสิครับ นะเพื่อนๆสังเกตดู มวลสารแต่ละเม็ดนี่เห็นไหมครับ ดูร่องรอยการปริการแตกของเขานี่ สวยงามเลยทีเดียว ดูรอบขอบเขาสิครับนี่งดงาม ขอให้เพื่อนๆโชคดีนะครับ ชอบก็กดไลค์ ใช่ก็กดแชร์ แต่ถ้าให้แน่คอมเมนต์มาพูดคุยกันนะครับ สวัสดีครับ